านมือเดียวครับ คันนี้เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งยอดนิยมของ Toyota ครับ เรียกว่า Toyota Sienta ครับ หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปนะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ฝั่งเลย ปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้มาด้วยสีดำแล้ววิ่งน้อยแค่ เก้าหมื่น โลนะ ตัวท็อปสุดเนี่ยป้ายแดงอยู่ประมาณ เก้าแสน บาทนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาลงมาจากป้ายแดงเนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่ะ และนี่ฮะ โอ้โห สีดำเงาฉ่ำนะ สีทุกชิ้นไม่มีรอยนะ ผมเก็บงานให้ทุกชิ้นแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะ ประหยัดน้ำมันแล้วไปได้ เจ็ด ที่นั่งเลย ไปได้ เจ็ด คนเลยนะครับ ด้านหน้าครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light ครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับ อ่า สีดำเงาเงา ล้อแม็กเดิมๆของเขาครับ มาด้วยขอบ สิบหก นิ้วนะ อ่า ตัวยางเป็นยางของ Bridgestone นะครับ ปียางอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สี่สิบสอง นะครับ ยางปลายปี ยี่สิบสอง นะ ยังใหม่ๆ ดอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ แล้วก็รถวิ่งน้อยมากๆนะครับ ด้านข้างครับ มิติรถก็ต้องบอกว่าขับง่ายไม่ใหญ่จนเกินไป แต่นั่งได้ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เหมาะกับการไปส่งลูกไปโรงเรียน ส่งคนสูงอายุอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าขึ้นลงง่าย รถเล็กๆนะฮะ เนี่ยเราดึงเปิดประตูง่ายๆเลยนะครับ หรือพ่อแม่จะเปิดให้ก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ อ่า สวยๆเลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวครับ ปรับพับไฟฟ้าได้ นี่คือรุ่นท็อปสุดนะครับ คือรุ่น V นั่นเองนะครับ สีสันด้านข้างผมให้ดูก่อนว่าไม่มีรอยเลย ใหม่เอี่ยมๆ ไฟท้ายโคมใส แอล อี ดี ครับ โลโก้ Sienta นะฮะ นี่ฮะ สวยๆ มีกล้องมองหลังอยู่แล้ว ตัวท็อปคาดด้วยโครเมียมนะ อ่า ตัว V เนี่ย ตัวท็อปนะ ตัวนี้จะมีตัว G กับตัว V ถ้าตัว V จะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ด้าน ถ้าตัว G จะได้สไลด์ไฟฟ้าแค่ด้านเดียว ข้อแตกต่างมีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ข้อ ออปชั่นภายในก็จะต่างอีกนิดนึงนะครับ แล้วต้องบอกว่าเป็นรถทรงเหมือนกล่องอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกว้างนั่งสบายแล้วใส่ของได้เยอะ ข้อดีของเขาก็คือพับเบาะราบวางของใส่จักรยานได้สบายๆเลยนะครับ โปร่งมากนะฮะ อ่ะ เบาะเจ็ดที่นั่งครับ พับแบบอิสระได้เลย แล้วต้องบอกว่าตัวเนี้ยเวลาพับเนี่ยเขาจะมีคู่มือให้ดู มันจะพับแล้วมันจะซ่อนเข้าไปเสมอกับพื้นได้เลยอ่ะ มันซ่อนเข้าไปในในพื้นได้เลยนะครับ ต้องบอกว่านี่คือข้อดีของเขานะครับ อ่า มาดูโครงสร้างนะฮะ ผมต้องย้ำเลยว่าคันนี้น็อตเดิมไม่ขยับนะ ไม่มีผ่านการชนหนักน้ำท่วมใดๆนะครับ นี่ฮะน็อตฝาท้ายไม่มีแกะนะครับ ให้ดูก่อนว่าเดิมจริงๆนะ แล้วเป็นรถบ้านมือเดียวครับนะ ไม่ช้ำแน่นอนนะ แล้วผมเก็บงานสีทุกชิ้นให้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นะ นี่พับเบาะเนี่ยเราก็ดึงลงไปนะฮะ จริงๆมันลงไปได้อีกนะ มันจะพับ เนี่ยมันจะพับลงไปซ่อนใต้ เอ่อ ใต้ที่นั่งตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวกางไว้ให้ดูก่อน อ่ะ โอเค แล้วก็ถาดวางของมีมาให้นะ ของ Sienta ครับ ด้านล่างครับ นี่มีพวกแม่แรงนะฮะ อ่า อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค สวยเลยนะ รถพร้อมใช้นะ ซื้อรถที่ผมเนี่ยผมนี่สีดำเงาๆเนี่ยทั้งคันเนี่ยผมเก็บให้ใหม่หมดเลยนะครับ แรกๆมาอาจจะมีรอยบ้างนะครับ แต่ว่าซื้อรถมือสองที่ร้านผมเนี่ยผมเก็บงานให้แบบนี้นะฮะ Comfort Access ที่ประตูมีมาให้นะครับ ก็คือกดล็อกรถจากตรงนี้ หรือว่าเวลาปลดล็อกแค่กำมือก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ อ่า ไปดูภายในครับ ภายในเป็นเบาะหนังสวยๆเลยนี่ แผงข้างประตูก็เป็นหนังนะฮะ อ่า ในส่วนของตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างมีระบบปรับพับไฟฟ้าได้หมดทุกระบบเลยนะครับ มือจับโครเมียมนะฮะ ลำโพงสองดอกอยู่ตรงพวงมาลัยนะฮะ อ่า นี่ดูพื้นหน่อย นี่ดูตรงนี้ ดูตั้งแต่บันไดขึ้นไป สภาพเนี่ยต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะฮะ พรมพรมของ Sienta ตรงรุ่นนะ อันนี้ผมเอาผ้ายางมาวางนี่ สวยงามนะครับ ต้องบอกว่ามือเดียวเท่านั้น ช่องวางแก้วอยู่ตรงนี้ครับ กุญแจเป็น keyless นะฮะ แล้วเปิดประตูได้สองฝั่งเลยนะครับ ปุ่ม push start ครับ นี่เป็นช่องวาง เนี่ย น่าจะเป็นช่องวางกุญแจนะ อ่า นี่สวิตช์เปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งครับ ดูคอนโซลก่อน เป็นไง หน้าจอเรือนไมล์นะฮะ ใหม่ๆ สวยๆ ไหนดูไมล์ด้านในดิ เก้าหมื่นแปดพัน โลครับ ตรงกลางเป็นดิจิตอลนะ ซ้ายขวาเป็นเข็ม สวยงามแล้วนะตัวนี้ อ่า พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ทั้งสองฝั่งเลย มีแอร์แบ็กครับ นะ แล้วก็ถัดไปเป็นจอ จอของ Toyota ครับ ตัวท็อปให้เป็นจอทัชสกรีนของ Toyota มีบลูทูธนะฮะ เล่นแอปพลิเคชันได้นะฮะ นี่นะฮะ ลองเล่นได้เลย มีเบราว์เซอร์นะครับ Mirror Link นะฮะ อ่า ทำได้หมดเลยนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยนะ ใส่ ซี ดี ก็ได้นะครับเนี่ย Media Web Browser นะ ก็เหมือนเสมือน iPad แล้วอะเดี๋ยวนี้นะ คอนโซลกลางสวยๆนะ แอร์เป็นดิจิตอลนะฮะ ปุ่มแอร์ต่างๆดำเงานะ สวยๆเลยนะครับ ล่างลงมาเป็นช่องใส่ของเกียร์ออโต้ต่างๆ สวยงามนะ สภาพเนี่ยบอกเลยว่าโห ใหม่ ผ่านการตรวจสอบนะฮะ ห้าดาวคือเต็ม max นะ คือเกรด A นะ ผ่านการตรวจสอบแน่นอนนะ จาก Inspection by One to Car รถปี สิบแปด นะฮะ สำเนา สิบแปด แท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ นะ มือ มือเดียวเท่านั้นนะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊ส อ่ะ แพนไปหน่อยว่ายังไงบ้าง ภายในเนี่ยเป็นหนังสีดำครับ นะ เบาะต่างๆสวยงามนะ เป็นเบาะทูโทนหนังสลับสีนะ ดำและน้ำตาลครับ แล้วสภาพไม่มีขาดนะ พร้อมใช้งานเลยนะครับ สวยงามจริงนะ อ่า นะ ก็ต้องบอกว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องซ่อมรุ่นนี้นะฮะ ใครกลัวรุ่นนี้นี่โอ้โห ทนมากรุ่นนี้ นี่เบาะแถวกลางนะ กว้างๆครับ เป็นไง ใหม่ๆทุกอันเลย และนี่ฮะ มีจอดูหนังนะ โห นั่งสบายมาก มีจอดูหนัง นี่นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ดีดูดีนะ โอ้โห เป็นไง เสียบ ยู เอส บี ดูหนังได้นะ เราเอา ยู เอส บี เนี่ยไปเซฟหนังมาดู วิดีโอซอสเนี่ยเลือกได้ว่าจะเอาจากมือถือจากอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ข้างบนครับ ปรับองค์ปรับแอร์ได้หมดเลยนะฮะ โอ้ กว้าง บอกเลยว่ากว้างจริงรถรุ่นนี้นะฮะ อ่ะ มีอะไรอีกอะ พื้นต่างๆให้ดูพื้นก่อน มีพรมของ Toyota เดิมๆนะ ก็ดูสะอาดนะ ดูสะอาดดูแบบว่าดู soft อะเป็นพื้นเป็นพื้นพรมนะอ่าเดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดู อ่าดูเบาะแถวสามหน่อยอ่ะเป็นไง แถวที่สาม ใหม่กิ๊บนะมือเดียวครับแล้ววิ่งแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นและนี่เวลาเราพับเบาะแถวที่สองเนี่ย เราสามารถเดินขึ้นง่ายๆนะอ่ะบอลถอยหลังไปนิดนึงเนี่ยผมจะให้ดูว่ามันมันกว้างจริงๆนะครับว่าข้างในเนี่ยเราสามารถยืนหรือเด็กๆเนี่ยทำได้เลยนะฮะแล้วส่วนเวลาเราพับเบาะใช่ไหมครับ เราสามารถเนี่ย เออเดี๋ยวผม ผมดึงนี่เข้าไปกัน ปุ๊บ ผมจะทำให้ดูนี่ฮะ ไอ้เบาะแถวเนี้ยที่ว่านูนๆเนี่ยสมมุติเราอยากจะให้มันซ่อนเข้าไปมันจะไปซ่อนใต้ที่นั่งนี้ได้เลยนะ เนี่ยคุณดูดิ คุณดูดิ แล้ว แล้วคุณดูดิพื้นมันก็จะเสมอราบ มันไม่มาขวางทางเลยอะเวลาพับเบาะอะ นี่คือข้อดีพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับถ้าเราพับเรานั่งแค่ห้าคนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องใช้เจ็ดที่นั่งก็ได้เน้นเก็บของใส่จักรยานไปปั่นจักรยานไปเที่ยวภูเขาได้หมดครับเนี่ยผมถึงบอกว่าเฮ้ย เขาทำมาดีนะเขาทำแบบเก็บซ่อนเบาะดีมากนะครับโอเค สวยๆคันนี้นะอ่ะไปดูเครื่องยนต์หน่อยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี เบนซินนะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะ เดี๋ยวดูโครงสร้างด้านหน้าด้วยว่าสวยขนาดไหนนะครับรถมือเดียวเดิมขนาดนี้นะต้องซื้อแน่นอนนะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะก็ประหยัดอยู่แล้วเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ วี วี ที ไอ Duo นะฮะนี่ นะฮะ เนี่ยเป็นไงใหม่ๆเดิมๆนะฮะสภาพเนี่ยบอกเดิมเลยนะฮะมีแค่ผมไปเก็บสีให้เรียบร้อยน็อตไม่ขยับนะฮะ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะไม่แกะนะ อ่ะฝากระโปรงเดิมอยู่แล้วนี่เห็นไหมสติกเกอร์ต่างๆครบอ่ะไล่ไปนะฮะ นะเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วนี่ฮะ ไม่ขยับเลยนะไม่แกะเลยอ่ะดูโตโยต้าหน่อยโลโก้ นี่ฮะน็อตตรงแก้มนะไม่แกะนะ นี่ดูคานนี่ดูคานน็อตน็อตคานนะสองตัวนี้คุณดูก่อน นะสวยเดิมนี่ชุดแผงคานหน้าต่างๆนะครับเดี๋ยวผมล้างห้องเครื่องอีกนิดหน่อยก็สมบูรณ์แบบแล้วครับสำหรับคันนี้เนี่ยผมขายราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวท็อปมือเดียวป้ายแดงนะ Sienta สีดำคันนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับมาดูรถที่ร้านโยรัชดา by คุณแบงค์นะครับอยู่ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ครับ